หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนอง วรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ คำสอนทางพุทธศาสนาที่ว่า การลักทรัพย์ทำให้โภคทรัพย์พินาศ หากอยากรวยต้องให้ทาน ถ้ามองด้วยตาเนื้อตาหนัง หรือมองแบบวิทยาศาสตร์ทางโลกจะเห็นตรงข้าม เพราะเมื่อขโมยได้แล้วย่อมทำให้มีทรัพย์ ไม่เห็นพินาศตรงไหน ในขณะเดียวกันก็เห็นว่ายิ่งให้ออกไปยิ่งจน การมองในระยะเวลาสั้นๆจะทำให้เห็นเช่นนั้น ดังนั้นจึงต้องอาศัยปัญญาเห็นแจ้ง ตัวที่3จึงจะมองเห็นสุดวิถีของกระแสกรรม และสามารถทำความเข้าใจคำสอนนี้ให้ถูกตรงลึกซึ้งได้ แล้วจะเห็นจริงว่ายิ่งเป็นผู้ให้ทรัพย์จะยิ่งเพิ่ม ยิ่งรวย แต่การเป็นผู้ลักขโมยหรือคอร์รัปชันต่างหาก ที่จะยิ่งทำให้โภคทรัพย์เสียหายพินาศไป มีข้าราชการหนุ่มคนหนึ่ง เงินเดือนน้อย ใช้ไม่พอถึงสิ้นเดือน ผมได้แนะนำเขาว่า หากคุณอยากรวย ขอให้ลองไปพิสูจน์อานุภาพของการให้ โดยการให้เศษสตางค์แก่ขอทานทุกครั้ง เมื่อไปซื้อของที่ตลาด โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เวลาผ่านไปราว 7-8 เดือน เมื่อข้าราชการหนุ่มคนนั้น มีโอกาสพบผมอีกครั้ง เขารีบบอกผมเลยว่า ที่อาจารย์พูดมาไม่มีผิดเลย เดี๋ยวนี้ผมมีเงินเดือนพอใช้ ได้ชนเดือนแล้วครับ เรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ อย่างไรก็ตาม หากต้องการพิสูจน์ผลของกรรมชนิดเห็นผลรวดเร็วทันตา ก็ไม่ยาก ลองเดินหลับตาข้ามถนนดูสิ รับรองเห็นผลรวดเร็วทันใจ ที่ต้องยกตัวอย่างแบบสุดโต่งเช่นนี้ ก็เพราะอยากให้เห็นภาพได้ชัดเจนที่สุด การเมาสุราแล้วขับรถ รวมทั้งการขับรถแบบขาดสตินั้น เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของกรรมที่ให้ผลชัดเจนและรวดเร็ว เพราะกรรมชนิดนี้ทำให้เกิดอุบัติเหตุจนมีผู้เสียชีวิตกันปีละร่วม 500 ศพเสมอ ทุกปีใหม่และช่วงวันหยุดยาวที่มีคนจำนวนมากขับรถยนต์ออกจากกรุงเทพไปเที่ยวต่างจังหวัด แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม